ครับผมสวัสดีครับผมนะ
พบนค รบา
สวัสดีตอนสายๆ
ดาล
นะครับผมก็
ส วงสวรรค์
วันนี้
วิมานนาคา
ก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องนะครับ
มหา
ผมมาเฝ้าลานองค์ปู่นะครับ
ราช
มาอยู่ลานองค์ปู่นะครับ
รา
FC นะ
ชา
ครับ ผมลานองค์ปู่นะครับผม
องค์นา คา
มาเบิ่งลานองค์ปู่มาไหว้ปู่นะครับ
ธิ บด
ผมเนาะ
ี
เดี๋ยวหาธูปมาไหว้ปู่กัน เดี๋ยวเสร็จ ไป ลักเอาธูปมาไหว้ปู่ อันนี้ก็ ศาลา องค์ปู่จำลองนะครับผมนะ ครับผมนะ เดี๋ยว สิไหว้ปู่นะครับได้ธูปมาแล้ว ไหว้ปู่กัน เทียนดับบ่ เทียนดับบ่ เทียนดับแล้วไฟอยู่ใส่ระบาดที่นี่ อ๋อนี่ไง ตรงนี้ไม่ดับ นะครับผมมาไหว้ปู่ด้วยครับผมเนาะ ไหว้ปู่
องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา
ครับผมกะ ไหว้ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
พญา นัน
ก็ตอนนี้ก็มี FC เข้ามา
ตนา คราชนพอภิวาท
ก็มี FC มาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ
มหาราช ราชา
FC มาเดินมาเที่ยว
ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานย่อสาธุการพระผู้ทรงญาณ
แดดก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ พี่น้อง แดดฮ้อนแดดฮ้อนฮักครับผม
ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคมุนจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสามนาโคดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธา บูชามหานาคนาชี พระนางเทวีเสนานทนก พบนาคภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ ชงลาอองค์ทรงพระเมตตา ทรงบนยาทานบารมีพระองค์ทรงสีเดชวิธีป้องมารพระนางทองคำสีปางตาลทรงงามตระการได้เล่าขานสืบมา องค์ชายาผู้บารมีสีผู้ชง องค์นาคนาคา องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชจอมปาดนาคาผู้ยิ่งใหญ่พระบารมีเกริกไกร
พาพวกเจ้าเลาะลานของปู่ซื้อดอก FC
เกิกไกรสมนามไทย
มาเดินเลาะลานองค์ปู่
ทิพบดี นาคนาคีผู้คองเขาเจ้ายาศรีปทุมมา
ดูนั่นดูนี่ ดูนั่นดูนี่มาดูองค์ปู่ยศสุวรรณ
ชายาผู้องค์โกธา นโกธานบาดาลไทยเกืองดิน
นาคา ปู่ยศ
วังนาชินคำชโนดงามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาชีศรีสุโธบารมีอธิบดี มหาราชนาคา มหานครบาดาลตำนานฝั่งซ้าย เธอไทยนาคานาทีฝั่งทอง ทั้งของไทยลาวถวายบูชาศรีสัตนาคราช เบื้องบาทวันทา องค์ปู่องค์ยาด้วยพระบารมี ยารัตนาเทวี ศรีสัตยานีเทวี ศรีพระชายาแห่งองค์นาคาศรีสัตนาคบาดาล ทรงงามตระการขวัญเมืองลานสางเวียงวังน้ำพอง ของเมืองคานโว พุทธบูชาดวงมาลาถวยไทยพระองค์
สวยนะ รักกันนะ
พญาเพชรภัทรานาครา
ถ้าเบิ่งต้นหมอกต้นไม้นำกันนะครับพี่
ช องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา
พาดูต้นไม้ ที่ลานองค์ปู่
องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากพ้องโมมานทรงงามตระการผู้บานไทยบาทบง ดำรงธรรมด้วยนามพระไทยอาหาองค์ถ้าทรงเมตตาแห่งห่วงมหาวารี อัญญาเรนทาสินีเท วี โคบารมีเทวีบาดาลโคบารมีเทวีบาดาล บาน เลียน สองหัตถาลูกย่อขึ้นถวยไทยขอพระองค์ทรงมหานาคราไทยดินฟ้ากะบอปาน